สวัสดีค่ะ กลับมาอีกแล้วนะคะสำหรับเพจ Teacher Wan นะคะ วันนี้คุณครูวันมีหัวข้อที่น่าสนใจมานำเสนอนะคะ แล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ปกครองนะคะ หรือว่าแม้แต่ตัวเด็กๆเองนะ ก็สามารถนำไปใช้ได้นะคะเราวันนี้จะมากล่าวถึง อยากจะแยกลูกออกจากหน้าจอทำอย่างไรดีนะคะ ฟังแค่ดูจากหัวข้อก็รู้สึกว่าทำไมคะ รู้สึกยากแล้ว แล้วก็เป็นเรื่องที่เราเนี่ยไม่ควรจะต้องไปสนใจหรือว่าไม่เป็นไรปล่อยไปนะคะ เพราะว่าบางทีเราก็เข้าใจว่าการดูหน้าจอของลูกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทีวีโทรศัพท์คอมพิวเตอร์หรืออะไรก็แล้วแต่ น่าจะเป็นเวลาที่ผ่อนคลายสำหรับเขาทำไมทุกคนถึงคิดแบบนั้นเหรอคะ เพราะเวลาที่เรามองไปที่หน้า เวลาเรามองไปที่ลูกขณะที่เขากำลังสนใจ ไม่ว่าจะอุปกรณ์เทคโนโลยีอันไหนเนี่ยทำให้เขาตัวเขาเนี่ยจะรู้สึกอยู่กับตรงนั้นได้นาน เพราะฉะนั้นผู้ปกครองก็จะเข้าใจว่าทำไมคะ นั่นคือความสุขของเขา แต่จริงๆแล้วมันส่งผลเสียหรือว่าส่งผลดีมากกว่ากัน อันนี้ตัวคุณทราบไหมคะ ถ้าให้คุณครูวันตอบให้ฟังหลังจากที่คุณวันอ่านจากงานวิจัยมาแล้วนะคะ หรือตามที่ได้เรียนมาหรือแม้แต่ประสบการณ์ที่เจอกับเด็กแล้วก็บอกได้เลยว่าค่อนข้างจะส่งผลเสียมากนะคะ ถ้าในกรณีที่เด็กๆดูเยอะเกินกว่าที่มันควรจะเป็น ไม่ว่าจะเกม ไม่ว่าจะการ์ตูน ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่นะคะ เราลองมาฟังกันทางนี้ก่อนว่าทำไมนะคะ อย่างเริ่มต้นจากรายการทีวีก่อนนะคะ รายการทีวีเนี่ยปกติเขาจะมีการแจ้งอยู่แล้วว่าตัวเด็กเองเนี่ยอายุเท่าไหร่ถึงจะดูรายการนี้ได้นะคะ เหมาะสมกับเด็กหรือไม่ รายการนี้เหมาะสำหรับเด็กหรือไม่ตัวนี้เป็นตัวคัดกรองที่ดีอย่างหนึ่ง เนื่องจากผู้ปกครองอาจจะอยู่ใกล้ๆในชั่วโมงนี้นะคะ เพราะเราก็อยู่บ้านด้วยกันเนาะเราก็จะเห็นเราก็สามารถเปลี่ยนรายการให้ลูกได้ เลือกรายการที่เหมาะสมได้นะคะ หรือแม้แต่ลงไปใน YouTube เองก็มีแอปที่รับรองนะคะ ให้เฉพาะเป็น YouTube Kids นะคะ หรือว่าแม้แต่ Netflix ก็เป็น Netflix สำหรับเด็กเท่านั้นก็มีเหมือนกันนะคะ ซึ่งทางตัวรายการก็พยายามจะนำเสนอแล้วก็คัดกรองไว้เหมาะสมสำหรับเด็กอยู่แล้ว ซึ่งอันนี้ก็ถามว่าเป็นเรื่องที่ดีไหมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ เพราะว่าตัวเราเองไม่ต้องมานั่งคัดกรองเลย เอ๊ะ รายการนี้เหมาะกับลูกเราไหมหรือว่าไม่เหมาะ คราวนี้มาดูต่อค่ะ ว่าการใช้เวลาในหน้าจอมากเกินไปเนี่ยส่งผลเสียอย่างไรนะคะ ก็คือนอกจากจะส่งผลเสียต่อตัวเขาเองโดยตรงเนี่ยยังสามารถส่งผลเสียต่อสุขภาพจิตได้นะคะ ตลอดจนการเข้าสังคมนะคะ แล้วก็ทำให้เขาเนี่ยลดความสนใจในสิ่งอื่นๆได้ง่ายขึ้นนะคะ ก็คืออาจจะอ่านหนังสือได้แป๊บเดียวนะคะ แล้วก็เลิกเนอะหรือว่าเราพูดง่ายๆก็คือสมาธิสั้น แต่ไม่ใช่โรคสมาธิสั้นนะคะ ฟังชัดๆนะคะ คือสมาธิสั้นลงนะคะ ก็คืออาจจะทำอะไรวาดรูปแต่ก่อนวาดได้นาน เดี๋ยวนี้วาดได้แป๊บเดียวไม่เอาแล้วเลิกแล้วนะคะ ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ส่งผลทางร่างกายด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาการนอนหลับนะคะ การกินที่ไม่ ปกติ แล้วก็อาจจะสามารถทำให้ลูกของเราเนี่ยอ้วนได้ เพราะว่าทำไมคะ นั่งอยู่แต่ตรงหน้าจอแบบนี้นะคะ แล้วต่อสืบเนื่องเลยนะคะ ก็จะส่งผลพัฒนาการต่อตัวเด็กได้นะคะ มีผลงานวิจัยที่เขากล่าวเอาไว้นะคะ ว่าแม้แต่ ตัวเด็กเองนะ ไม่ว่าจะ2ขวบ 3ขวบ 4ขวบเนี่ย พัฒนาการมันจะลดลงนะคะ ก็คือเหมือนถอยลงอะค่ะ ตามที่เขาควรจะเป็น ในช่วงวัยนั้น อย่างสมมติว่าเด็ก2ขวบอาจจะสามารถพูดคำได้ในจำนวนประมาณ100คำนะคะ นี่ครูวรรณสมมุติให้ ก็อาจจะทำให้เขาพูดได้น้อยลง เพราะว่าเนื่องจากอะไรดูแต่หน้าจอนะคะ ไม่ได้ฝึกการพูดหรือฝึกการคุยเลย คำพูดพวกนี้จะลดลง แต่ตัวผู้ปกครองเนี่ยจะไม่ทราบนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็จะ เอ๊ะ ทำไมลูกพูดช้า ทำไมลูกสื่อสารคำนี้ได้ไม่ค่อยดี แต่จริงๆแล้วมันเป็นผลมาจากการที่ดูหน้าจอมากเกินไปนี่เองนะคะ แล้วมันก็จะส่งผลต่อเป็นขั้นบันไดเลยค่ะ สมมุติ2ขวบดูทีวีเยอะ แน่นอน พัฒนาการตอน3ขวบก็จะไม่ดีนะคะ แล้วก็ส่งผลไปตอนอายุ4ขวบ ก็คือต่อเป็นขั้นบันไดไปเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็จะไม่มีการเคลื่อนไหวทางร่างกาย ขอโทษค่ะ ร่างกายของเด็กนะคะ ซึ่ง ตรงนี้ก็สำคัญไม่แพ้กัน เพราะว่าเด็กเนี่ยกำลังเป็นวัยที่ทำไมคะ กำลังโตเลยเนาะ เราคงไม่ปรารถนาหรือจะเห็นลูกตัวเอง ตัวเล็กแบบนี้ตลอดไปใช่ไหมคะ แน่นอนว่าการเคลื่อนไหวของเขาเนี่ยจะน้อยลงมากๆ เพราะเขาเนี่ยใช้แค่สายตาเท่านั้นนะคะ คราวนี้มาดูกันต่อค่ะ ปัญหาทางสายตาในเมื่อเราพูดกันมาถึงแล้วเนาะ ครูวรรณเคยมีการพูดกับเพื่อนหรือว่าคนที่รู้จักไปว่าแนะนำว่าเราควรจะใส่แว่นตากรองแสงนะคะ สีฟ้าช่วยได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นมือถือหรือแล็ปท็อปทีวีเองนะคะ การใส่แว่นกรองแสงสีฟ้าเนี่ยจะทำให้ถนอมสายตาของเขาได้นะคะ แล้วคราวนี้มาดูกันต่อค่ะ การที่เขาดูหน้าจอนานๆ ไม่ได้ไปมีนอกเวลาจากหน้าจอเลยเนี่ย จะทำให้เขาเมื่อยล้านะคะ มีความเมื่อยล้าของทางดวงตาของเขา แล้วก็อาจจะแห้งได้นะคะ ระคายเคืองอีกต่างหากนะ แล้วก็เกิดปัญหาในการเปลี่ยนระยะโฟกัส สมมุติว่าลูกดูหน้าจอแม่อีกหน่อย พอเราอยากจะให้เล่นปิงปองสัก7ขวบแบบนี้ค่ะ ลูกก็จะเริ่มเล็งลูกไม่ค่อยดีละ เพราะว่าโฟกัสในตาเขาใช้เยอะมากนะ โดยที่เราไม่รู้เลยนะคะ อย่างที่บอกว่าปัญหาเรื่องพวกนี้เป็นปัญหาภายใน ซึ่งเราจะเห็นผลของมันในอนาคต แล้วเมื่อเราเห็นผลแล้ว เราก็ยังไม่ทราบอีกว่ามันเกิดมาจากแค่การดูหน้าจอเนี่ยแหละค่ะนะคะ เราอาจจะนึกไม่ถึงเลยนะคะ แล้วตามที่เขาแนะนำในผลของการวิจัยนะคะ เด็กที่อายุนะคะ ประมาณเนี่ยต่ำกว่า 18 เดือนนะ แล้วก็จนถึง 24 เดือนเนี่ย ไม่ควรใช้หน้าจอเลย ไม่ว่าจะมือถือ iPad นะคะ คอมพิวเตอร์ ทีวี อะไรก็แล้วแต่ไม่ควรให้สายตาเขาเนี่ยเจอกับหน้าจอในช่วงอายุเท่านี้ แต่เข้าใจค่ะ เราอยู่ในยุคปัจจุบันเนอะ คุณพ่อคุณแม่ทำงานมาเหนื่อยก็ต้องเปิดทีวีเนอะ เป็นไปไม่ได้ควรจะมาบอกว่าให้ปิดทีวีต่อหน้าลูก2 ขวบกำลังนั่งกินข้าวด้วยข้างๆนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะเอาตามสมเหตุสมผลและเท่าที่ทำได้นะคะถ้าลดได้โดยตรงกับตัวเขาก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะคะหรือว่าถ้าจำเป็นจะต้องเปิดจริงๆก็เลือกรายการที่เหมาะสมสำหรับเด็กละกันเพราะอย่าลืมว่าเด็กเขาเป็นช่วงวัยที่กำลังเรียนรู้นะคะเขาจดจำอะไรต่างๆได้เยอะมากนะมากกว่าที่คุณคิดอีกนะคะการที่คุณเปิดทีวีไม่ว่าจะเปิดข่าวอะไรไว้เนี่ยอย่าบอกนะคะว่าลูกยังพูดไม่ได้หรอกลูกจำไม่ได้หรอกบางคำเนี่ยเขาจำเข้าไปแล้วนะคะแต่ว่ามันยังไม่ได้แสดงออกเท่านั้นเองนะคะแต่ว่ามันไม่ได้มีผลอะไรร้ายแรงขนาดว่าโอ้จำแล้วจะรู้สึกไม่ดีอะไรแบบนี้แต่ไม่แน่ก็อาจจะมีผลเสียเรื่อง ความรุนแรงถ้าเกิดเราดูรายการที่กำลังแบบดูหนังที่แบบรุนแรงต่อหน้าลูกอย่างเงี้ยอันนี้ก็ไม่ควรอันนี้ควรจะเลี่ยงอันนี้แน่นอนนะคะครูวรรณเน้นย้ำชัดเลยนะคะเพราะว่าถ้าเกิดเรารักลูกจริงเนาะเราก็ต้องคัดกรองพวกนี้ได้เราก็เลือกเวลาลูกไปนอนแล้วเราค่อยดูหนังจะหนังบู๊หรือหนังที่เราชอบแอคชั่นที่มันรุนแรงหน่อยสำหรับผู้ใหญ่อย่างเราได้ก็ไม่มีปัญหาค่ะ คราวนี้กลับมาที่ตรงว่าเราจะแยกลูกออกอย่างไรนะคะครูวรรณจะพูดวิธีให้ฟัง มีวิธีหลากหลายมากเลยข้อที่1นะคะทำข้อตกลงนะคะการจัดเวลาการดูหน้าจอของเด็ก เวลาทำข้อตกลง ฟังแล้วดูเป็นเรื่องที่แบบครูวรรณมัน impossible มากมันเป็นไปไม่ได้เลยนะมันยากมากเลยครูวรรณพูดอะไรเนี่ยนะคะไม่ยากเลยนะเวลาเรียกเขามาดิวนะคะเรียกเขามาตกลงเนี่ยก็เรียกชื่อเขาดูในสภาวะที่เขากำลังอารมณ์ดีมานั่งคุยกันอย่างมีเหตุมีผลอุปกรณ์มาพร้อมนะคะกระดาษสมุดหรืออะไรก็ได้นะจะเขียนจะทำตารางมาสวยๆติดสติ๊กเกอร์ไว้แล้วอะไรก็ได้ที่คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองสามารถทำได้ทำกับเขาให้มีหลักฐานด้วยอย่าลืมนะคะต้องมีหลักฐานอย่างเช่นเขียนใส่กระดาษเพราะเวลาถ้าลูกบอกว่า ไม่เห็นจะต้องทำตามเลยนี่จ้าวันนั้นเราตกลงกันนะคะชูให้ลูกดูนะโอ้โหรับรองลูกเขาก็จะ โอเคจำได้คือเด็กเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะคะเขาจะจำนนด้วยหลักฐานนะคะเพราะว่าเขายังเป็นวัยเล็กอยู่เนอะให้เขามานึกเป็นนามธรรมแบบว่ามองไม่เห็นเราพูดกันปากเปล่าวันนั้น ไม่ใช่อย่างเงี้ยค่ะ เชื่อทริคครูวรรณรับรองได้ผลแน่นอนนะคะ ทำเป็นตารางสวยๆน่ารักน่ารักเขียนไว้เลยนะคะว่าควรจะจัดเวลาเท่าไหร่นะคะแล้วตามแนะนำเนี่ยถ้าเกิดเป็นเด็กวัยเล็กเนี่ยไม่ควรที่จะเกิน 1-2 ชั่วโมงต่อ1วันนะคะ ฟังดีๆนะคะ 1-2 ชั่วโมงต่อ1วันนะไม่ใช่ 1-2 ชั่วโมงต่อครั้งนะคะไม่งั้นอาจจะมี 4-5 ครั้งใน1วันไม่ได้นะคะ ก็คือควรจะ 1-2 ชั่วโมงอ้าวควรแล้วเวลาลูกเอาไปดูทีเขาก็อยากจะดูการ์ตูนนานๆแบบนี้ค่ะถ้าดูเสร็จไปแล้ววันนี้ต้องมีจำกัดเวลา ต้องพูดกับลูกให้ชัดเจนและเคลียร์นะคะ อย่า ไม่เป็นไรวันนี้2ชั่วโมงวันนี้3ถ้าจะทำข้อตกลงวันไหนดูเยอะเป็นพิเศษลงวันนั้นไปเลยค่ะ อย่างเช่นวันนี้วันศุกร์นะคะ หนูเรียนออนไลน์เสร็จแล้วเนาะพรุ่งนี้ไม่มีกิจกรรมอะไรต้องทำวันนี้คุณแม่อนุญาตให้ดูเพิ่มได้แบบนี้นะคะ หรือจะตกลงเป็นเงื่อนไขเวลาที่วันนี้หนูตั้งใจเรียนมากค่ะ สิ่งที่หนูจะได้ก็คือเพิ่มให้นะคะอีก10นาทีนะ หรือเพิ่มให้อีก15นาทีนะคะ ตามข้อตกลงนะคะของคุณและลูกนะ จัดตารางเวลาให้เหมาะสมแล้วอย่าลืมทำจำกัดเวลาไว้ด้วยนะคะทำ time limit ไว้ มาข้อที่2ค่ะ แนะนำกิจกรรมที่เขาสนใจให้นะคะ หรือที่เขาชอบอย่างเช่น ไม่ว่าจะวาดรูปร้องเพลงทำกับข้าวกับคุณแม่ดีไหมนะคะ แล้วที่สำคัญพอเราแนะนำกิจกรรมเสร็จเตรียมอุปกรณ์ให้เขาพร้อม อาจจะใส่กล่องเป็นเซตไว้นะคะ ในขณะที่เขาจะต้องใช้แบบนี้ไม่มีปัญหานะคะ เพื่อที่จะเวลาที่เขารู้ว่าโอเคหมดเวลา limit เขาแล้ว เขาสามารถเดินไปหยิบกล่องศิลปะมาเตรียมพร้อมวาดรูปได้เลยนะคะทำให้เป็นกิจลักษณะ แล้วก็เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมสำหรับเขา เขาก็จะรู้สึกอารมณ์ดีตลอดเวลา ไม่ว่าจะละจากหน้าจอไป โอเค เดี๋ยวเราไปหยิบกล่องมาวาดรูปนะ เดี๋ยวเราไปหยิบหนังสือนิทานมาอ่านกับคุณแม่นะ เขามีความสุขก็พอนะคะ ข้อต่อไปนะคะ คราวนี้เนี่ยเราสามารถตั้งค่ามือถือได้ด้วยนะ ว่าให้ดูหน้าจอนี้เนี่ยดูไปกี่นาทีแล้วนะคะ ส่วนตรงนี้เนี่ยผู้ปกครองอาจจะต้องไปศึกษาเพิ่มเนอะใน YouTube มีนะคะครูวรรณนั่งเปิดดูอยู่นะว่าบางเว็บไซต์เขามีการแนะนำนะคะว่าการตั้งค่าหน้าจอในระบบมือถือเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Apple หรือว่า Android เนี่ยมีวิธีอย่างไรนะคะ หรือถ้าหาไม่ได้จริงๆส่ง คำตอบหรือว่าคอมเมนต์มานะคะ หรือ inbox มาเดี๋ยวครูวรรณจะพยายามหาให้นะคะ ลิงก์ตัวนั้นเราจะส่งเข้าไปให้ แล้วก็อันนี้ค่ะ ง่ายมากปิด Wi-Fi ค่ะคุณแม่ คุณพ่อปิด Wi-Fi เลยนะคะ หมดเวลาแล้วถึงเวลานอนนะคะ ปิด Wi-Fi เลย ทุกคนรู้เหมือนเราปิดไฟทุกคนต้องนอน เราก็บอกลูกว่าโอเคค่ะ 3 ทุ่มเราจะปิด Wi-Fi กันทั้งบ้านนะคะ เราจะนอนแต่คุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องบอกว่าอ้าวนะครูวรรณคุณพ่อคุณแม่ต้องทำงานต่อนะคะ ให้ลูกนอนเสียก่อนนะคะ ให้ลูกหลับเสียก่อน คุณพ่อคุณแม่ค่อยไปเปิด Wi-Fi ใหม่นะคะ ไม่มีปัญหาเลยนะ ไม่มีปัญหาจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นอดใจไว้ใจเย็นๆนะ รอให้ลูกหลับกล่อมลูกเสร็จเล่านิทานเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ค่อยเปิด Wi-Fi นะ แต่ถือว่าเป็นข้อตกลงในบ้านให้เขารู้เหมือนกันว่านี่ไงคุณพ่อคุณแม่ก็ปิด Wi-Fi เหมือนกันนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ วิธีแนะนำของครูวรรณนะคะ ทั้งหมดที่เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้เนาะหวังว่าจะได้ประโยชน์นะคะ แล้วเราก็ทราบถึงผลเสียแล้ว แล้วก็เราควรจะต้องตระหนักในฐานะที่เราเป็นผู้ปกครอง เป็นคุณพ่อคุณแม่ เรารักลูกนะคะ เราก็อยากจะให้ลูกมีความสุขไม่ว่าจะช่วงเวลาไหนนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาจากหน้าจอก็ควรจะถูกจัดให้อย่างเหมาะสมเช่นกันค่ะนะคะ หวังว่าจะได้รับประโยชน์ดีๆสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ